สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอีกหนึ่งครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับสื่อมวลชนของสหรัฐอเมริกานั้นได้มีการออกมารายงานข่าวเพื่อที่จะแก้ไขข้อมูลเดิมนั้นเนี่ยครับทางด้านวอชิงตันโพสต์เคยรายงานข่าวนะครับว่าอียิปต์นั้นได้มีการอนุมัติขายกระสุนปืนใหญ่แก่สหรัฐสำหรับการถ่ายโอนไปยังยูเครนรวมถึงมีการพูดถึงเรื่องของทางด้านประธานาธิบดีอับเดลฟัตตาอัลซีซีแห่งอียิปต์มีแผนในการผลิตจรวด สี่หมื่น ลูกให้กับรัสเซียแต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยวอชิงตันโพสต์ก็อ้างเอกสารจากทางด้านเพนตากอนหรือว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกานั้นบอกว่าเรื่องดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริงอียิปต์นั้นมีความสัมพันธ์ที่อบอุ่นกับรัสเซียแม้เป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับสหรัฐที่เคยออกมาปฏิเสธข่าวว่าพวกเขานั้นเตรียมผลิตจรวดให้กับทางด้านกองกำลังรัสเซียโดยเน้นย้ำว่าพวกเขาเสาะแสวงหานโยบายไม่ยุ่งเกี่ยวในสงครามรัสเซียกับยูเครนดังนั้นเนี่ยครับปรากฏว่าเวลานี้ทางด้านสื่อสหรัฐอเมริกานั้นออกมาบอกว่าอียิปต์นั้นได้มีการอนุมัติขายกระสุนปืนใหญ่แก่สหรัฐเช่นเดียวกันแล้วก็บอกว่านี่เป็นชัยชนะทางการทูตสำหรับรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนเอกสารที่มีการเผยแพร่ออกมาบนเว็บไซต์ก่อนหน้านี้รวมไปถึงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุนทางด้านการทหารของตะวันตกที่มีแก่ยูเครนข้อมูลเกี่ยวกับความพยายามทำสงครามของรัสเซียและข่าวกรองจากบรรดาประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาที่ทางด้าน ซี ไอ เอ นั้นไปเก็บรวบรวมมาเจ้าหน้าที่สหรัฐไม่ปฏิเสธความถูกต้องของเอกสารดังกล่าวพร้อมยอมรับว่ามันก่อความเสี่ยงร้ายแรงต่อความมั่นคงของชาติและดูเหมือนว่าจะเป็นของจริงแม้ในบางกรณีนั้นมีการดัดแปลงอยู่บ้าง รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นพยายามระดมแรงสนับสนุนจากพันธมิตรในการมอบการช่วยเหลือแก่ยูเครนพร้อมเตือนประเทศต่างๆทั่วโลกว่าถ้าหากให้การช่วยเหลือกับทางด้านรัสเซียนั้นก็จะมีการละเมิดมาตรการการคว่ำบาตรที่สหรัฐนั้นกำหนดเล่นงานทางด้านรัสเซียในขณะที่เจ้าหน้าที่สหรัฐหลายคนได้เดินทางเยือนอียิปต์ในปีนี้รวมถึงลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมซึ่งได้พบปะพูดคุยกับทางด้านผู้นำอียิปต์เช่นเดียวกันเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าสถานการณ์น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับเอกสารที่บอกว่าเป็นเอกสารหลุดนั้นแม้ว่าก่อนหน้าจะมีการรายงานในเชิงลักษณะบอกว่าทางด้านอียิปต์นั้นช่วยเหลือรัสเซียด้วยการผลิตเรื่องของขีปนาวุธเนี่ยครับหรือว่าจรวดเนี่ยกว่า สี่หมื่น ลูกให้กับทางด้านรัสเซียแต่ว่าเวลานี้กลับมีการแก้ไขข้อมูลเหล่านั้นว่าทางด้านอียิปต์นั้นไม่ได้มีการดำเนินการดังกล่าวดังนั้นก็ต้องรอดูนะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นท้ายที่สุดแล้วข้อมูลที่บอกว่าเป็นเอกสารหลุดมันหลุดออกมาจริงเพราะมีการควบคุมตัวเจ้าหน้าที่ไปดำเนินคดีกันแล้วแต่เมื่อหลุดออกมาแล้วเนี่ยข้อมูลที่มีการเอามาตีหรือว่าเอามารายงานนั้นเนี่ยครับต้องบอกว่ามันมีบางส่วนที่เป็นข้อมูลจริงบางส่วนนั้นอาจจะเป็นข้อมูลเท็จล่าสุดนั้นกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็พูดถึงเรื่องของสถานการณ์ดังกล่าวเกี่ยวกับการ ที่สหรัฐอเมริกากับทางด้านอียิปต์นั้นก็ยังคงเป็นพันธมิตรที่มีความใกล้ชิดซึ่งกันและกันรวมถึงเรียกว่าทั้งสองฝ่ายนั้นยังมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็นี่แหละครับสื่อมวลชนนั้นไปสำทับว่าอียิปต์นอกจากที่ไม่ได้ช่วยรัสเซียแล้วเวลานี้อียิปต์นั้นดันที่จะไปช่วยทางด้านสหรัฐอเมริกาในการที่จะให้กระสุนปืนใหญ่เนี่ยครับกับสหรัฐอเมริกาเพื่อส่งมอบต่อให้กับทางด้านยูเครนอีกด้วยครับ